สวัสดีครับมื้อนี้ก็พอกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวน้องกะ พามา หื้อคอกกบคอกหยังนี่แหละครับก็ได้ปลามาเนี่ยบ่าวน้องก็สิดังไฟปิ้งเนาะครับเนาะพี่น้องนี่ปลาเข็งปลานี่นะครับ บ่าวน้องก็มาปิ้งนี่นะครับเยี่ยมทงไห้ทงหน้าเฮานี่แหละบรรยากาศ ลมหนาวว่อยๆนี่พี่น้องบ่าวน้องก็สิพามาปิ้งปลา ปลาเข็งปลานี่นะครับ ก็คอยเบิ่งนำบ่าวน้องไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้องกับบ่าวน้องกับมาปิ้งปลาเนาะ ปิ้งปลา ไปกินกับตำบัก ฮุงครับผมใส่บักกอกนี่ครับ เพราะว่าน้องก็ เฮ็ดเวียกเนาะครับเนาะก็เฮ็ดเวียก ทายบ่อกบบ่หยังก็ได้ปลามาก็มาปิ้งครับพี่น้องนี่แหละคอยถ่ากินพร้อมบ่าวน้องครับ นี่นะครับปิ้งปลาเข็งหอมๆครับพี่น้อง หอมไม่ห่วยเลย นี่นะครับบ้านอีสานบ้านเฮาเนาะก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจังซี่แหละครับ อยู่น้ำเถียงไห้เถียงนาอยู่ข้างบ่อกบนี่นะครับ บ่าวน้องก็ได้ว่าเอาหาปลามาปิ้งกันนะเพราะว่ามันก็ เอาเลี้ยงไว้ในไอ้ น้ำกันกับกบนี่เนาะครับแล้วก็ปล่อยไว้แน่ พอเฮาลือมาแล้วครับเพิ่นก็โตใหญ่เนาะ บ่าวน้องก็คิดว่าปิ้งหอมๆกันนะใส่กับตำบักหุ่งแซ่บๆนี่ครับ นี่นะครับมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวน้องกำลังปิ้งครับ นี่นะครับกำลังหอมห่วยๆเลยนี่ รูปกับใส่บรรยากาศลมว่อยๆนี่ครับหน้าหนาวนี่ ปิ้งปลา เข็งนี่ครับ ตัวนี้ก็ปลานิ่นครับตัวนี้ ปล่อยไว้แต่ผลเพิ่นก็ใหญ่เนาะ ใหญ่ไว้ครับ นี่แหละครับใครสนใจก็ติดต่อกับบ่าวน้องได้ครับปลาเข็งนี่ ปิ้งมันดีครับนี่ พอได้ปนพอได้ปิ้งอยู่ครับ บ่าวน้องก็เลี้ยงไว้อยู่ในแพร่กระชังก็หลายครับ ว่าแต่ผู้ใดอยากได้ก็ ติดต่อกับบ่าวน้องได้เลยครับ นี่ครับกำลังเลี้ยงหุ้ยโอ้ยพี่น้องไปคุณ ไปกินกันตำมะฮุงครับไข่ด้วยครับพี่น้องนี่ตัวไข่ แม่ไข่เลย หอมไม่ห่วยเลยครับ มื้อนี้เป็นกุ๊กครับมื้อนี้ ปิ้งเองเลยครับ <laughs> บ่าวนอกกับปิ้งเนาะ
เป็นกุกเป็นกัก
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องบ่าวนอกกับปิ้งแล้วนะครับว้ายเป็นแต่กินขนาดเลยพี่น้องนี่เอาไปใส่กับตำมะฮุงตำใส่บะกอกครับ นี่แหละบ่าวน้องกับ ปิ้งกับมือครับนี่ม้วนหนึ่งก็ยังๆอยู่เนาะ หอมดีขนาดนี้พี่น้องมาเด้อครับผมกินกับบ่าวน้องเนาะบ่าวน้องกับสิพาปิ้งปลาครับ ปิ้งปลาแบบ คือมันพวกเอาไอ้กบออกจากบ่อเฮาเมื่อยเนาะก็ได้ปลามาพอดีครับเป็นเมนูพอดีเลย บ่าวน้องกับ ปิ้งปลากับตำบักหุ่งโอ้ยบ่มาน้ำลายแตกครับพี่น้องอยากแล้วครับผม ก็ค่อยไปก็กินกับบ่าวน้องเนาะ นี่นะครับผม ปิ้งปลาเมื่อนี้ก็ยังพ้นแล้วเนาะ ก็ค่อยพอกับบ่าวน้องในคลิปหน้าเนาะครับเนาะบ่าวน้องมื้อนี้ก็ไปกินข้าวกันครับผม มากินข้าวกับบ่าวน้องนะครับเด้อปิ้งปลานี่นะครับปลาเข็งปลานี่นะ ก็ค่อยพอกับบ่าวน้องคลิปหน้าครับผมอย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวน้องก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะสวัสดีครับผม